สวัสดีเจ้า เปิดกล่องผ่อวันนี้มีของใหม่มานำเสนอ เป๋นหม้อตี้ทำมาจากประเทศฝรั่งเศส จื้อว่า Staub คือไปเจอสารคดีอันนึ่งในก๋านทำหม้อ แล้วไปเจอว่า โอ้ หม้อนี่นี่ก๋านผลิตเนี่ยค่อนข้างจะพิถีพิถัน ก็เลยเกิดอาก๋านว่าน่าจะลองเยียะดู เพราะว่ามันก็ดูแล้วมันจะเป๋นก๋านลงทุนมากกว่าสิ้นเปลือง เพราะว่าหม้อเนี่ยคงจะเก็บไว้ใจ๊แหมเมินอยู่ ดูมันค่อนข้างจะ เปิ้นฮ้องว่าดูทนทาน <laughs> นี่ก็ในก๋านตี้เฮาจะเลือกใจ๊สักหม้อนึ่ง เฮาก็คงบ่ใจ๊ทุกๆ 3 เดือนแล้วเปลี่ยนใหม่เนาะ เฮาต้องใจ๊เป๋นปี๋ๆ อย่างเงี้ย ซึ่งหม้อเนี่ยเป๋น cast iron ตี้ว่าเป๋นเคลือบด้วยว่าอัน enamel เคลือบ เปิ้นฮ้องว่า enamel coating อี้เนาะ อู้กั๋นต๋ามจื้อบ้านเฮาอะ แต่มันค่อนข้างจะมีน้ำหนักตี้ว่าหนักหน้อยนึ่ง แต่ความดีของมันก็คือ มันเก็บรักษาความร้อนไว้สม่ำเสมอ อย่างข้างในอะก็จะเป๋น coating สีดำ สีดำเนี่ย เดี๋ยวใหม่เปิดหื้อดูเลยละกั๋น เป๋นคล้ายๆ แบบนี้ ซึ่งความร้อนหมู่เนี่ย มันคือมันจะเก็บความร้อนได้ดี ความร้อนทั่วถึง และบางทีผิวมันอาจจะบ่ได้เรียบมากนะ อู้เถิงผิวในหม้ออะ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป๋นข้อดีแหมว่า เวลาเฮาจะเอาเนื้อ เอาอะหยังไปทำกับข้าวในนี่ มันก็จะเหมือนก๋านไหม้แบบเกรียมๆ อะ เหมือนเฮาเอาไปปิ้งบ้านเฮา แล้วเฮาก็เอามาใส่เป๋นแบบตุ๋นอย่างเงี้ย ใหม่คิดว่าก็เป๋น ใจ๊ได้อยู่ ความตี้แกแบบละเอียดละออนในเรื่องก๋านดีไซน์หม้ออย่างเงี้ย แล้วก็เขาบอกว่าหม้อเนี่ยทนต่อก๋านขีดข่วน ต่อก๋านแตก หรือว่าแบบบิ่นอะอย่างเงี้ย แต่ใหม่เข้าใจ๋ว่าทุกอย่างอะเฮาต้องระวังก่อ บ่ใจ้ว่าเฮาว่า เออ มันจะบิ่นยาก แตกยาก เฮาไปเสยเลยตรงเสาตี้บ้าน หรือเสยที่นี่อะ ใหม่ว่า บ่ว่าหม้ออะหยังมันก็ต้องบิ่นต้องแตกอะ ดังนั้นก็ใหม่คิดว่าข้อนี้ก็บ่ควรจะบอกว่า เฮ้ย บ่บิ่นเน่อ อย่างเงี้ย มันก็บ่ใจ้หม้อตี้ว่าแบบจนใส่เสาแล้วบ่แตก ใหม่ว่าแตกนะ เพราะตังนอกอะมันเคลือบเซรามิกอะ ใหม่ว่า แล้วมันต้องเป๋นก๋านตี้ว่าบิ่นหน้อยนึ่งเนี่ย มันต้องมีแน่นอน ดังนั้นก็ขอหื้อระวังในจุดนี้ แล้ววิธีก๋านใจ๊อะ หม้อหมู่เนี่ยทนความร้อนเถิง 500 ฟาเรนไฮต์ จะคิดเป๋นบ้านเฮาก็คือ 260 เซลเซียส โอ้ จะฮ้อนนะเนี่ย อู้เถิงอะ แล้วเวลาทำกับข้าวอะ ใหม่ขอแนะนำว่าบ่ดีเปิดไฟแรงเลยทีแรกอะ เปิดอ่อนๆ ก่อน มันก็จะก้อยๆ ฮ้อน จ๋นเถิงอันไฟก๋างๆ เพราะว่าถ้าเปิดฮ้อนๆ อย่างไฟลูกเสืออยู่ว่ากาชาด แบบเฮาไปรอบก๋องไฟอะ โอ้ มันจะฮ้อนขนาดแล้วทุกอย่างจะไหม้ ใหม่ก็เลยแนะนำว่า เฮาต้องเริ่มจากก้อยๆ แล้วไปเถิงขั้นก๋าง แล้วเฮาก็มาตัดสินใจ๋แหมว่าเฮาจะเอาไฟอย่างใดอะ คือเหมือนกับก๋านเรียนรู้ไปในตั๋วอะ แล้วก็เวลาเฮาใจ๊ทัพพีหรือว่าใจ๊จ้อนตี้เป๋นตะหลงตะหลิวอย่างหมู่นี้อะ ใหม่ขอหื้อใจ๊แบบพลาสติก ไม้หรือว่าไนลอน ซึ่งก๋านตี้ใจ๊ทัพพีแบบเหล็กอะ มันจะไปขูดผิวตี้มันเคลือบอยู่ ดังนั้นใหม่บ่แนะนำในก๋านใจ๊ทัพพีตี้เป๋นเหล็ก ใหม่ขอหื้อเป๋นไม้จะดีตี้สุด เพราะตี้บ้านใหม่ก็ใจ๊ไม้ ซิลิโคนใหม่ก็บ่หื้อนะ พลาสติกก็ไหม้อย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าถ้าใจ๊ไม้จะดีกว่า แล้วก็เวลาเฮาทำกับข้าวอะ ใหม่ขอเตือนว่ามันจะฮ้อนเนาะ หูมันอะ ตรงเนี้ยฮ้อนขนาดอะ ใหม่ก็เลยแนะนำว่าขอหื้อมีผ้าใก้ๆ หรือตี้เป๋นอะหยังอะ ตี้เฮาถือกั๋นความฮ้อน ตี้กั๋นความฮ้อนระหว่างหูอะ หื้อมีอยู่ใก้ๆ มือเลยอะ เอามากำเนี่ย ถ้าบ่อั้นมันไหม้เฮาอะ กำนี้ก็ โอ้ ฮ้อนเนอะ แล้วมันมือเฮาก็จะบ่เหลือเนอะ มันก็จะเจ็บไปแหมหลายวันน่ะ ยาสีฟันก็เตรียมไว้ข้างๆ หั้นเผื่อตี้ว่า ถ้ามันไหม้มือเฮา เฮาเอายาสีฟันใส่นะ อันนี้เป๋นความคิดส่วนตั๋วนะ บ่คิดว่าคนอื่นจะไหม้เหมือนใหม่ เพราะใหม่เป๋นคนบางทีสะเพร่าไง หันอย่างอี้ เออ บ่ฮ้อนหรอก กำไปอย่าหนาบเลยอะ ดังนั้น แล้วก็วิธีก๋านดูแล ก๋านดูแลนี่ค่อนข้างจะพิถีพิถันเหมือนกั๋น อย่างเช่นว่าเฮาต้องรอหื้อหม้อมันเย็นก่อน บ่ใจ้ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าจ่งเข้าไปในตี้ แล้วก็ทำเลยก็ไม่นะ ก็รอหื้อมันเย็นก่อนถึงทำความสะอาด แล้วก็ถ้ามีสิ่งคราบตี้มันติดแล้วมันออกยาก ก็บ่ดีไปขูดมันนะ หื้อเอาน้ำอะใส่เข้าไป แล้วเหมือนกับว่าเฮาแจ่บ้านเฮาอะ แล้วก็เอาน้ำยาล้างจานตี้ว่าอ่อนๆ บ่ดีเอาแฮง เพราะเดี๋ยวมันจะกัดผิวตี้มันเคลือบเอาไว้ ใส่เข้าไปหน้อยนึ่ง แล้วรอหื้อสักพักตี้ว่ามันก็จะนุ่มอี้แหละ แล้วเฮาถึงทำความสะอาด แล้วเวลาเลือกฟองน้ำ ก็บ่ดีใจ๊ฝอยขัดหม้อบ้านเฮานะ เพราะว่าฝอยขัดหม้อนี่มันทะลุทะลวงขนาดเลย ดังนั้นผิวตี้เฮาต้องดูแลอะ มันก็จะถลอกปอกเปิก แล้วมันก็จะใจ๊บ่ได้ สำหรับใหม่เองอะ ใหม่ใจ๊บวบตี้เขาขายเป๋นแบบเอามาอาบน้ำหรืออะหยัง แต่ว่ามันมีนะสำหรับตี้เอาไว้ทำความสะอาดเครื่องครัวอย่างเงี้ย แล้วก็ หรือว่าถ้าใผอะจะคิดไปอย่างใดดีอะ คิดแค่ว่า เออ ล้างหื้อเสร็จ จ่งมันไปเลย วางหื้อมันแห้งคนเดียว ข้อนี้ใหม่ก็ขอแนะนำว่า กรุณาเจ็ดมัน <laughs> คือว่าล้างเสร็จต้องเจ็ด เจ็ดหื้อแห้ง แล้วเอาไปเก็บเข้าตู้ หรือว่าถ้าจะเอาไปนำใจ๊ต่อในมื้อต่อไป ก็เอาวางไว้บนตี้ทำกับข้าวอะหยังเอี้ย ซึ่งถ้าใผบ่อยากทำเรื่องนี้ หรือว่าอยากจะเอาเข้าตี้ล้างจานก็ทำได้นะ เอาไว้ตี้เครื่องล้างจานอะ ก็เอาไปใส่ได้ บ่มีปัญหา แล้วหม้อประเภทเนี้ยใจ๊ได้กับทุกเต๋าแก๊สทุกอันน่ะ คือบ้านใหม่เป๋นเต๋าแก๊สธรรมดาเนาะ ใหม่ก็ใจ๊ เขาบอกว่า induction ก็ใจ๊ได้นะ หรือว่าสโต๊ฟทั่วไปก็ใจ๊ได้ แต่ว่ามันจะมีอย่างนึ่งตี้ใหม่มาแนะนำก็คือว่าไอ้ตี้มันเป๋นแก้วอะ เหมือนกับว่าเวลาเฮาไปวางอะ แล้วอันนี้มันหนักอะ มันอาจจะกระแทก แล้วไอ้ตี้เป๋น มันเป๋นแก้วตรงตี้ทำกับข้าวอะ ไม่บ่ฮู้มันฮ้องว่าอะหยัง อันนั้นน่ะ มันจะแตกได้ง่าย แล้วก็ขอหื้อระวังตวยอะ ก็ก่อยวางนะ เพราะมันหนักอะ ไม่ว่าเนี่ย มันก็หลายพาวอยู่อะ อี้ละกั๋น เดี๋ยวใหม่ขอบอกเลยละกั๋นว่าไซส์ไหนอย่างใดอย่างใดอี้เนาะ เอาอี้ละกั๋น เฮามาเริ่มจากตั๋วน้อยก่อนเลยละกั๋น ตั๋วน้อยเนี่ย ฮู้สึกว่า 1.5 ควอต หรือว่า 0.9 ลิตร แล้วความกว้างตรงนี้ถึงตรงนี้ตี้มันเป๋นวงกลมเนี่ย ก็จะประมาณ 4.25 4.25 นี่จิ๋วขนาดเนอะ แล้วตรงเนี่ยประมาณ 4 นิ้ว หรือว่าถ้าจะนับฝาไปตวยอะ ก็ 6 นิ้วเกิ่ง สำหรับน้ำหนักเนี่ย ขอบอกว่า 7 พาวด์กับ 8 ออนซ์ หรือว่า 3.4 กิโลบ้านเฮา ก็หนักเนาะ เหมือนไก่สามตั๋วก็ กิโลนึ่งกับตั๋วนึ่งนี่เนาะ ตั๋วต่อไปก็คือหม้อ ซึ่งใหม่คิดว่าอยากมีไว้สักแก่นนึ่ง เพราะว่าตั้งใจ๋ว่าจะเอาไว้แป๋งข้าวซอย แล้วก็เก็บไว้กิ๋นหลายมื้อ ดังนั้นใหม่จะเลือกไอ้ตี้มันหนาหน้อยนึ่ง เพราะมันจะมีปริมาณตี้ว่าพอสมควร เนี่ย อันนี้นี่ 5 ควอต 5 ควอตเนี่ย ฮู้สึกว่าจะประมาณ 4.7 ลิตรบ้านเฮา แล้วความกว้างจากตรงนี้กับตรงนี้เนี่ย ก็จะประมาณ 9.5 นิ้วเนาะ แล้วเสร็จแล้วความสูงของมันก็คือ 5 นิ้วเกิ่ง แต่ถ้าใผอยากรวมฝาไปตวยก็ 7 นิ้วเกิ่ง แล้วก็สำหรับน้ำหนักก็คือ 11 พาวด์ แล้วก็ 4 ออนซ์ ตี๋เป๋นกิโลบ้านเฮาก็คือ 5.1 กิโล ใผอยากใค่มีกล้ามก็ซื้อหม้อหมู่นี้ไว้ คือเฮาก็ฝึกกล้ามแขนไปในตั๋วเนาะ แล้วตั๋วต่อไปตั๋วสุดท้ายก็คือคล้ายๆ กระทะนะฮักนี้เหมือนกั๋น แต่ว่ามันจะเป๋นฝาตี้แบบฝาแก้ว อันเป๋นฝาแก้ว ซึ่งตะกี้เนี่ยเป๋นคนละฝากั๋นนะ ฝาเนี่ยเป๋นฮู เป๋นฮอย เป๋นแบบเป๋นบุ๋มๆๆ อี้ก็ เพื่อตี้ว่าเวลาเฮาทำกับข้าวนะ ไอน้ำมันก็จะระเหยขึ้นไปบนฝา แล้วก็ก๋ายเป๋นหยดน้ำตกเข้าไปในกับข้าวเฮาเนี่ย มันจะทำหื้อกับข้าวเฮาอะ เหมือนกับว่าเนื้อตี้เฮาคลุกอะ มันแบบนุ่มแล้วก็จูซี่ อี้ก็ มันต้องเสียงแบบ อี้ก็ มันก็จะทำหื้อกับข้าวเฮาลำขึ้นอะเนาะ คบไปก็นุ่ม อี้เนี่ย บ่ใจ้คบไปแล้วก็แห้ง อี้นะ กิ๋นเข้าก็แห้งคอ โอเค กลับมาตี้เรื่องกระทะละกั๋น เป๋นกระทะแก้วเนาะ แล้วก็อันนี้นี่ 3.5 ควอต หรือว่า 3.3 ลิตร และความกว้างจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ 12 นิ้ว ความหนาก็ประมาณ 2.25 นิ้ว มันจะสั้นหน้อยอะเนาะ มันเป๋นรูปกับกระทะอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าจากตรงหูขวา หูซ้าย หูซ้าย หูขวา 15.25 นิ้ว คิดว่าไซส์มันค่อนข้างจะโอเค บ่ได้ใหญ่เทอะทะเยียะ แต่สำหรับน้ำหนักแล้วอะ น้ำหนักก็คือ 11 พาวด์ หรือว่าจะตี๋เป๋นกิโลบ้านเฮาก็ 4.99 กิโล แล้วทุกหม้อตี้ซื้อมาตามมาด้วยคู่มือในก๋านใจ๊ ถ้าใผกึ๊ดว่าอย่างใดอะ ได้คู่มือไปแล้วก็จ้วยกรุณาอ่านตวยเนาะ เพราะบางทีใหม่อาจจะรีวิวแล้วตกหล่นไปพ่องเยียะ ก็ขออภัยตวยเนาะ มือใหม่ บางทีใหม่ก็ตื่นเต้นในเวลาอู้อะ แล้วเสร็จแล้วถ้าใผมีคำถามหรือว่าอยากฮู้อะหยังมากขึ้น หรือซื้อตี้ไหนอย่างใด เยียะอย่างใดดี อยากใค่ได้เยียะ ก็ถามมาได้เนาะ แต่ใหม่ก็คงบอกได้แค่ในประเทศอเมริกานะ เพราะว่าใหม่บ่ฮู้ว่าตี้เมืองไทยอะ ต้องไปซื้อตี้ไหน หรือไม่ก็หันคนมาเกยไปซื้อตี้ห้างอี้เนาะ แต่ถ้าตี้นี่ก็ง่ายมาก เว็บไซต์ไหนก็มี Williams Sonoma ก็มี Amazon ก็มี หรือว่า Cellar Table ก็มี แม้กระทั่ง Crate and Barrel ก็มี คือมีทุกตี้อะ เฮาก็แค่เสิร์ชว่า stove อี้เนาะ จื้อมันเนี่ย มันก็จะออกมา โอเค สรุปละ ก็สำหรับวันนี้ก็เต้าอี้ละกั๋นเนาะ ขอหื้อทุกคนโชคดี รักษาสุขภาพแล้วก็ฮักตั๋วเอง สวัสดีเจ้า